ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อก ก็เยอะแยะความผิดอ่ะ แต่กล้องบอดี้นะครับอันนี้คอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็
ป้าย 150 เมตรไม่ได้นะครับระเบียบไม่ได้ครับ
ทำงาน ป้าย ระเบียบของการตั้งด่านไม่มีไม่ได้นะครับ ไม่ได้ตามระเบียบเอาดูชมเอาชมเอาตามนี้ จราจร แต่กลับ เอากลวยมาตั้งกีดขวางการจราจรซะเองซะงั้น
สภ. นาดีครับ
ต้องอำนวยความสะดวกครับจราจร นี่ก็อาจจะเรียก บอกกล่าว
สภ.
ก็เรียก
นาดี เป็นตำรวจจราจรครับ ทีนี้
ไปคำสั่งก็เดี๋ยวให้
มีอยู่ 2 4
อ๋อ ผู้ใช้คำสั่งเขาก็อาจจะเป็นออกต้องออกเป็นคำสั่งเป็น
สี่นายเหรอ
วินัย
ใช่ไหม
ไอ
มีแค่สี่นาย
วินัย มีแค่4 นาย
มีแค่สี่นายครับ
เอาชมกันยาวๆนะครับ ผมก็อยากเห็นว่าเจ้าหน้าที่ทำงานกันเราเป็นกำลังใจให้ดีกว่า ผมมาเป็นกำลังใจให้ดีกว่า ขอบคุณครับขอบคุณครับ ผมไม่ได้ว่ามาเดี๋ยวจะคิดว่าผมมาขัดขวางไม่ใช่นะครับ
อันนี้เป็นกำลังใจให้อยู่ห่างครับ
การทำงานเราจะได้ดูไปพร้อมกัน เราดูไปพร้อมกันดีกว่า
สารวัตรได้ร่มพอดีครับที่ตั้งตรงนี้
ก็คือเราก็มีหน้าที่สอดส่องดูแลการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐนะครับตามประมวลกฎหมาย เขาเรียก อะไรนะ พระราชบัญญัติ หน้าที่ของปวงชนชาวไทยเราย่อมมีหน้าที่สอดส่องดูแล แต่กล้องไม่มีแล้วล่ะ สารวัตรท่านไม่มีกล้องอ่ะ สารวัตรก็ยังหนุ่มอยู่นะ
กล้องไม่เปิดเลยครับมีท่านหนึ่งว่ากล้องเสีย
เราเอาอีกคนหนึ่งบอกกล้องเสีย อ๋อนี่อดิศรตะวันลามาด้วยกัน นะครับ
ห้าท่านห้าท่านไม่ใช่สี่ห้าท่านครับ
เวลาวันนี้วันที่
ห้าท่านครับมีอยู่ห้าท่านครับ
วันนี้ที่ไหนที่สองนะ วันนี้ที่สอง วันที่2 เมษายนใกล้จะสงกรานต์แล้ว
เลยครับไปเลย แล้วรถใหญ่เลย มาบ่อยบอกว่าชาวบ้านก็สมออกเยอะแล้วนะครับ
ก็สารวัตรมันก็ตรงนี้มันก็ยังไม่ใช่เมืองอ่ะสารวัตรมันก็เป็นป่าเป็นไร่เป็นนาอยู่เลย
ก็ เนี่ยเดือนที่แล้วรู้มันเขาเสียไป3 คนนะของตำบลเราเนี่ยเพราะงั้นผมก็ไม่ได้อยากมา
อันนั้นก็น่าจะเป็นวัยรุ่นอะไรแบบนี้ครับ
พวกไม่วัยรุ่นแล้วคนทำงานเนี่ยช่วงเย็นๆด้วยนะ ปากนี้ ผมก็กลัว นี่ผมทำนะผมไม่ได้อยากมาเนาะ เดือนที่แล้วแจงสอก็ตามผม
ไม่อย่างนั้นสารวัตรก็ปฏิบัติหน้าที่ไปเดี๋ยวผมเผยแผ่การทำงานให้
แล้วคนไปเม้นว่านั่นไงเดี๋ยวมีคนไปเดี๋ยวตำรวจไปแคปมาว่ามีคนมาด่าผม
ไม่มีเฟสอวตารไม่มีแล้วตอนนี้ทนายเขาฟ้องเฟสอวตารอยู่
มีตรวจฉี่บ้างไหมวันนี้
ครับ
ไม่มีเนาะ
ครับ นี่ขอตั้งด่านสถานีแนวจอมเดียวครับผมเนี่ยที่เป้าหมายยังมีอยู่ ที่ลองจราจรครับขออยู่ดีนะ
เป็นในเมืองแต่รถเยอะพลุกพล่านอะไรอย่างเงี้ยนี่
แต่มันไม่ได้เป็นรถเนี่ย
ว่า
ก็มีอยู่5ท่านครับสภ.นาดีครับ เป็นด่านจราจรครับ
ก็ถ้าทำถูกต้องอะไรก็ทำไปเราตรงนี้เนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นป้ายครับ ป้ายเข้าด่านครับ ไม่มีชื่อผู้ควบคุมด่านครับป้าย
แต่มันโดนผมแล้วผมสูบบุหรี่อยู่นะ
ไม่มีครับ ไม่มีชื่อผู้ควบคุมด่านครับ อันนี้
มันแม่เรา อย่างแต่ว่ากล้องยังไม่ติดเลย ยังมีการนิดนิดหน่อยหน่อยกันอ่ะ
ก็ งั้นผมก็เลยเรียกไงเมื่อกี้กระจกมันไม่สมบูรณ์ผม
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละใช่ใช่
ก็เลยเรียกตำรวจ
บางทีเขาบ้างเราบ้าง แต่ถ้าจะมากวดขันเขาเนี่ยเอาเราแบบถูกต้องก่อนดีกว่าให้มันเป๊ะตามระเบียบแล้วค่อยมา ชาวบ้านเขาผิดก็ค่อยว่าเขา ใช่ไหม เอาพี่น้อง โอ้สวัสดีครับพี่พนาพุ่มพเนียที่ตำรวจ
เดี๋ยวนี้ช่วยเจ้าที่เขาทำงานครับ
ก็ ตำบลแก่งดินสออำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับครั้งก่อนก็ได้เจอกับสารวัตรคนนี้ ก็เห็นว่าครั้งก่อนแกมีกล้องไหมเขาไม่มีนะ มีไหมครั้งก่อนมีไหม
กล้อง
ฮะสารวัตรอ่ะ ผมก็ลืมดูครั้งก่อน แต่วันนี้ไม่มีแต่คนนึงบอกเสียเหรอ
มีคน
อ๋อคนเสีย
นี่
อ๋อมันเสีย พ่อค้าก็อันนั้นปิดหน้าปิดตา ดูแล้วก็จำกันไม่ได้เลยเนี่ยถ้าเจอข้างนอกเราไม่รู้จักกันนะ ตำรวจคนนั้นนะ จริงๆแล้วก็ต้องเปิดหน้าเปิดตาสักน้อยเมื่อกี้มีคนนึง นี่คนนึงที่หมวก
เดี๋ยว เราเข้า นั่ง
โอ้ ขออนุญาตแต่วันนี้อยู่กันไปยาวๆเดี๋ยว แต่วันบอกอีก10 นาทีก็จะวอ14
ที่ใหม่ครับพี่อาชิระ อันนี้หน้าโรงเรียนครับ
แกในการทำงานเจ้าที่
หน้าโรงเรียนทุ่งใหญ่ครับ
นักเรียนผู้ใหญ่
เปลี่ยนที่ใหม่ร่มดีครับตรงนี้ร่ม บ่ายมาร่มครับตรงนี้ หน้าโรงเรียนทุ่งใหญ่ครับ อยู่ตรงข้ามกับ วัดวังลีครับ อันนี้วัดวังลีครับ ฝั่งนี้เป็นโรงเรียนครับโรงเรียนทุ่งใหญ่ ร่มครับตรงนี้ร่มมาก ก็ดูการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ครับ จราจรครับจราจร
เราจะ เดี๋ยว ในรับครับรัฐใหญ่ โรงเรียนทุ่งใหญ่ที่เรา แก่งที่สอสมัยแก่งที่สอ เราก็เลย ผ่านมานะครับก็จะไปซื้อยา สีฟันตรงร้านหมอตั้งแต่ผ่าน
ก็นี่ครับกลวยมีอยู่1 2 3 4 4กลวยครับ มีอยู่แค่4กลวยครับ มีอยู่แค่4กลวยครับ
โอเคครับสารวัตรเราผ่าน
ครับผม
กันแล้วก็ไลฟ์สดให้ดูบรรยากาศตามนี้แหละนะ เดี๋ยวผมจะ ยุติการไลฟ์สดไว้ตรงนี้ก่อนแล้วก็เจ้าหน้าที่สารวัตรก็วอที่
ว14ครับ
ก็ ไปทำงานก็ไปทำงาน เอาเช่น สวัสดีครับอาเซียนได้ครับผมแล้วก็ ทีมนักรบด่านเถื่อนทุกท่าน สมาคมนักรบด่าน พี่น้องร่วมอุดม
รถไม่ค่อยมีนะครับว14แล้วครับ
สถานที่ที่นู่น อดิศรสวัสดีนักรบหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมธนาพลคุณโก้รายงานตัวครับ
ก็ว14ครับ สวัสดิ์บอกรถไม่ค่อยมีครับ
เดี๋ยวผมยุติการไลฟ์สดแล้วจ้ะ โก้รายงานตัว ก็ ประมาณนี้นะครับเก็บด่านที่เรียบร้อย ก็ทีแรกก็จะหาว่าผมมาก่อกวนหรือว่าขัดขวางการทำงาน ผมก็พูดเพราะทุกอย่างนะครับผมก็ไม่ได้ไปกระโชกกระชาก ให้เขาตกใจ หรือว่าให้เขาข่มขู่อะไรประเภทนี้นะครับเราไม่ได้เราเป็นประชาชนเรามาตามรัฐธรรมนูญครับ
ว14นะครับ
รัฐธรรมนูญสูงสุด
เก็บนะครับ
ก็มี
เนี่ยไปนะครับ
ให้เรา โชคดีครับท่าน
ไปครับหน้าโรงเรียนทุ่งใหญ่ครับ
ไปก่อนโชคดีทุกท่านร่ำรวยทุกคน สวัสดีครับผม
ก็สวัสดีครับ ขอลงไลฟ์สดแค่นี้ครับ เจ้าที่ว14แล้วครับ
ติ๊ก เลย